ทุกคนครับ
ชาบูร้านนี้ ที่นั่งอยู่รถจะรอในรถเหรอ
เพราะว่ามันจะสะดวกกว่า
อ๋อมีมีที่ชาร์จอยู่
ไม่ใช่มันสะดวกกว่าเกรงใจเขาไง
ได้แล้วแต่ แต่อยู่นี่นะ
เกรงใจเขาทุกคน บางทีเราไปพูดเสียงดงเสียงดังเงี้ย เราเข้าใจหัวอกแบบบางทีคนเขามา เขาก็มา feel ประมาณแบบ เขาจะมาสระผมทำเล็บอะนึกออกปะแล้วเราเป็นผู้ชายเราไปนั่งอะ แต่ถ้าไม่ไลฟ์ไปนั่งรออยู่แล้ว แต่ก็อยากลงไปแหละแต่เห็นไงตรงนี้ก็เห็น แต่เราไลฟ์ด้วยบางทีเราเกรงใจเขาอะ บางทีเจ้าของร้านเขาให้อะแต่แต่เราต้องมีความเกรงใจคนที่เขามาแบบ มาด้วย <laughs> บางทีคนเขาไม่รู้จักเรานะ แต่ตอนเนี้ย ที่คนติดต่อลิเกพ่อมาเยอะตอนนี้เยอะมากขอบคุณด้วยนะครับเยอะมากแต่พ่อจะบอกว่าถ้าถ้าน้องไปหมอลำซิ่งของต่างจังหวัดถ้าไม่มีน้องเอาไหมครับก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ถ้ามีน้องเป็นอีกราคาหนึ่ง พ่อทำแบบแยกเป็นแบบไม่มีซันกับมีซันแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ หาซันก็ต้องมีซันนะครับแต่ก็จะดูว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพประมาณนี้อย่างนี้ ก็จะจัดแจงก็จะคุยกับ ทางนางเอกแล้วก็ ผู้จัดการนางเอกอย่างเงี้ยพี่นุชอะไรเงี้ยแล้วก็เช็คคิวกัน อยุธยาเหมือนจะมีอยู่นะครับแต่ต้องรอเช็คคิวจากพ่อ แต่วันพรุ่งนี้เนี่ยที่ที่ผมปักลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยเราจะเริ่ม เริ่มไลฟ์กันเลยนะประมาณ เอ่อ ประมาณสัก ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วกันอันนี้คร่าวๆนะครับไม่เกิน สิบเอ็ดโมงครึ่งไม่เกินเที่ยง เราจะไลฟ์ก่อนขึ้นเครื่องก่อนช่วงหนึ่ง แล้วก็ไปอีกทีตอนขับรถกำลังจะไปงานช่วงหนึ่งแล้วก็ยาวเลยช่วงนางเอกแต่งหน้าผม อาจจะมีพักช่วงพักช่วงพักช่วงกันบ้างแต่พรุ่งนี้เป็นการ walk walk นะครับทุกคน เหมือนที่เราเคยทำครั้งก่อนๆครั้งนู้นอะ แต่ครั้งนี้นางเอกบอกว่าจะแต่งหน้าให้เข้มขึ้นด้วยที่ตา พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับสิ่งที่ผมเลือกอยู่ที่ผม ผมเคยเลือกผิดเลือกถูกเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้เลือกที่จะเกเรเลือกที่จะดื้อเลือกที่จะรั้นผมผ่านตรงนี้มาพอสมควรอยู่อาจจะอายุยังไม่โตถึงขนาด สามสิบหรือว่าเป็นภาวะที่รู้สึกคำว่าโตแล้วแต่ผมว่ายุคนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ชีวิตอยู่ที่ สิ่งที่เราจะปฏิบัติเพราะสมัยนี้แค่ยี่สิบกว่าๆก็มีอนาคตมีหน้าที่การงานที่เป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองแล้วซึ่งผมเองก็ดูแลตัวเองได้ ผมผ่านการกรองจากครอบครัวมาพอสมควรอยู่ ดีไม่ดีก็ต้องเป็นตัวผมเพราะผมก็ผ่านภาวะเกินยี่สิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเลือกตรงนี้อยู่ ทุกคน ทุกคนทุกคนไม่เป็นไรนะ อ่ามันจะดีจะชั่วหรือว่าจะไม่ดีมันก็เกิดกับตัวผมแต่ผมขอบคุณด้วยความเป็นห่วงพิมพ์แบบอย่างอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีถ้าพิมพ์ไม่น่ารักวันนี้มันก็จะแบบเกิดการถกเถียงกันนะครับ เออแต่ขอบคุณนะขอบคุณมากความคิดเห็นแต่อาจจะจะดูไม่น่ารักไปนิดนึงนะครับ ถ้ารู้สึกว่าพิมพ์แล้วแล้วมันสบายใจมันแบบมันโล่งใจมันมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเสียความรู้สึกแล้วตัวเองมีความสุข ผมถ้าเป็นผมผมไม่ทำเพราะมันไม่น่ารัก นะครับ เลื่อนผ่านดีกว่านะครับ คอมเมนต์ที่มันสร้างสรรค์ดีกว่า เพราะว่าแค่ทุกวันนี้ ทุกคนก็รู้อยู่คนที่ไม่ชอบนาง นางเอกแพรวพราวน่ะแพรวพราวแสงทองน่ะก็มี แต่ผมว่าคนรักเขาทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ย ที่ติดตามเขาเยอะๆเนี่ย นี่ไงคนรักเขา และณปัจจุบันน่ะผมว่าคน เห็นอะไรตัวแพรวพราวเยอะแล้วก็กลับใจมารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเราไปคิดแบบนั้น สุดท้ายแล้วเขาเป็นแบบนี้หรอ ผมบอกเลยคนที่มีความคิดเนี่ยเยอะ ผมพูดถูกไหมทุกคน ถึงผมพูดอะไรไปเยอะแยะมากมายก็เป็นการที่ว่ามาออกตัวแต่ก็ผมสัมผัสอะผมอยู่แล้วผมรู้อะ ผมรู้ว่าเป็นคนแบบไหนอะเบ้นทุกคนหมดรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนอะแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่คิดอยู่ตอนนี้อคติอยู่ตอนนี้สักวันคุณจะเข้าใจแล้วคุณจะกลับตาลปัตรเลยว่าเขาเป็นคนแบบนี้เออไม่น่าไปคิดแบบนั้นเลย โดยที่เขาแค่นิ่งๆมีทั้งดีและไม่ดีอะทุกคนแต่ผมว่าเท่าที่สัมผัสอะ ถ้าผมเป็นเด็กนะผมอยากอยากมีผู้หญิงแบบเนี้ย ที่แบบคอยเล่นด้วยคอยอะไรด้วยเพราะมีความ take care สูงมาก และเราเองก็ต้อง take care กลับ โดยที่ว่าเนี่ยอย่างวันเนี้ย ผมมองว่าการที่เรามาเฝ้าผู้หญิงคนหนึ่งแบบทำเล็บทำสระผมแสดงว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจ ที่ชวนเรามาหนึ่งวันนี้โคเตอร์ทุกคนอยู่งานพี่นิลุยเราก็เลยไปงานพี่นิลุยนะครับ เดินเช้ามาเขาแยกกับน้องเบนซ์ผมก็เลยแบบจะไปบ้านพี่นิลุยไอ้นางเอกบอกจะไปสระผมผมบอกว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมายืมรถน้องก้อยมา มันไม่แปลกหรอกครับ นะผมว่า มันมันดูมันดูรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ safe zone ของเขาอีกหนึ่งคนนะเว้ยเฮ้ย เราเป็นคนที่แบบ มันเท่นะเว้ยอะไรเงี้ย feel แบบเนี้ยมันเท่นะทุกคน มันจะเป็นสถานะไหนผมไม่รู้นะในขณะที่ผมอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมว่า แม่ผม น้องผมไปทำเล็บทำผมผมก็ไปด้วย เพราะอะไร ทุกคนครับ ผมไปตัดผมในฟิวเจอร์รังสิตไปกับน้องก้อยนางเอกนางเอกก็ยังไปเดินเล่นรอผมเลย เห็นว่ามันก็เหมือนการ take care กันอะใจเขาใจเราทุกคน ผมว่า ทุกวันนี้อย่างที่ผมเคยบอกว่าเราชอบนางเอก เราต้องกระทำให้เขาได้รู้ โดยที่ว่าตั้งแต่แรกเป็นยังไงเราก็ต้องพยายามให้เป็นอย่างนั้นนะตั้งแต่แรกเพราะเราเคยไม่เสมอต้นเสมอปลายมาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเลื่อนขั้นไปแบบไหนก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเนี่ย เขากล้าให้เราขับรถมาเป็นเพื่อนมารออะไรเงี้ย คนที่ชอบต้องรู้สึกยังไงอะ ผมก็ภูมิใจนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่เป็นไรหรอกครับ ทุกคนออกความคิดเห็นได้เอาผมไปด่าได้อะไรได้แต่ไม่สามารถมาเปลี่ยนความคิดผมได้ หล่อตรงไหนผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองหล่อนะครับ ผมไม่ได้หล่อหรอกครับ แต่ผมก็ไม่ได้อวยตัวเองผมก็ว่าผมก็ไม่ถึงกับแย่ครับคน ก็พอได้พอ พอ พอได้พอไปแต่งรูปพอได้ไปแต่งตัวหน่อยก็พอ ก็พอ ก็พอได้อยู่ไม่ได้บอกว่าตัวเองหล่อหรอก แต่ผมก็เอารูปจริงๆตรงหน้าผมแบบเนี้ยขึ้นปกนะครับไม่ได้เอารูปตัวการ์ตูนมาขึ้น ผมไม่ได้แบบบอกตัวเองหล่อนะครับ ไม่ได้มั่นใจในตัวเจ้าของมากหรอกครับผม อย่ามาแต่งผมหลายครับผม นะครับ ผมผมจะบอกทุกคนว่า วันพรุ่งนี้เนี่ย เราจะเริ่มขึ้นเครื่องใช่ไหมนางเอกบอกว่าขึ้นเครื่องประมาณขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วเราจะเริ่มไลฟ์ ไม่เกินไม่เกินเที่ยงไม่เกินเที่ยงจะเริ่มไลฟ์หนึ่งช่วงอาจจะไม่ยาวมากแต่อาจจะเริ่มไลฟ์ว่าเรากำลังจะขึ้นเครื่องเดินทางแล้วนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เราจะเริ่มไลฟ์อีกช่วงหนึ่งน่าจะตอนขึ้นรถผมจะขับรถไป ไปไปชัยนาทเพราะมีงานที่ชัยนาทนะครับนางเอกไปด้วยน้องก้อยไปด้วย นางเอกจะไป take care ไปแต่งหน้าให้ผมนะครับ ช่างคนนี้นี่ค่าตัวแพงนะครับผม ทางเดียวที่จะ จะจะให้เขาได้คือฝากฝากเงินเก็บไว้ที่เขาครับ เอาพูดถึงเรื่อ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 งเงินเหมือนกัน ผมพูดนะครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าอ่ะอย่างเงินวอล์กเนี่ยทุกคนมาสนับสนุนเนี่ยทุกคนอยากเข้ามาเข้ามาชมอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่าพูดถึงเรื่องอะไรนะอ่ะเรื่อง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 เงินเหมือนกันจะบอกว่าทุกครั้งที่เราทำ stream live หรือใดๆทั้งสิ้นน่ะผมทำกลุ่มปิดอย่างเงี้ย ผมชัดเจนนะครับเราทำกลุ่มปิดมาทุกคนเข้ามาสนับสนุนเราพร้อมที่จะเสิร์ฟความสุขกับทุกๆคนหลากหลายรสชาติแล้วเงินกลุ่มปิดเรามาแบ่งคนละครึ่งกับนางเอกอย่างทำได้เก่งแล้วผมก็แบ่งคนละครึ่งให้นางเอกเอาค่าใช้จ่ายไปไปจ่ายทีมงานผมก็ต้องมาจ่ายทีมงานผมค่ากับคงกับข้าวเลยเราจะแบ่งกันคนละครึ่งแบบชัดเจน และส่วน live stream live ข้างนอกเนี่ยหรือว่าขายของเนี่ย เงินผมจะบอกสมมตินางเอกบอกว่าจะโอนเข้าผมผมบอกว่านางเอก นางเอกนางเอกนางเอกเก็บไว้ผมเลยได้ไหมเพราะว่า ปกติเงินเงินที่ซันได้จากบริษัทอะเงินค่าตรงค่าตัวเงินบริษัทที่นายตะไลฟ์ที่คนจ้างมานะตะไลฟ์โอนเข้าเนาะนะก็จะเข้าบัญชีให้แม่เก็บ อันนั้นแม่เก็บแล้วเงินเก็บของผมปะปานผมก็พอผมก็พอมีแต่แต่ในส่วนของไลฟ์กับนางเอกที่แบ่ง แบ่งคนละครึ่งเนี่ย นางเอกเก็บไว้ผมได้ไหมฝากเก็บหน่อย เก็บเอาไว้เดี๋ยวใช้เดี๋ยวซันจะบอกช่วยช่วยช่วยซันเก็บหน่อย เพราะผมไว้ใจนางเอกไง ผมรู้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน ผมไว้ฝากไว้ที่เขาให้เขาช่วยเก็บ นะครับ ส่วนเรื่องอะไรที่มันหลุดไปเรื่องลงเรื่องรถอะไรเงี้ยอย่างที่นายเอกบอกนะครับ เออ ก็ไปตีความเป็นแบบนู้นแบบนี้กัน ผมอยากจะเปิดสลิปให้มากเลยว่า จริงๆ แต่มันก็ไม่ต้องไปควรอธิบายไงเออพูดถึงเรื่องเนี้ยอ่ะทุกคนจะได้สบายใจเรื่องนี้นะ เราพูดไปเขาไปตีความหมายให้ให้เราโดนด่าให้โดนโดนลบอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ได้มีเงินร่ำรวยขนาดที่ โอ้โหระดับรถละมันเป็นแค่ความฝันผมที่ผมไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะได้คันนี้มา มันเป็นรถบ้านป้ายแดงนะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงที่ที่พี่ๆ ที่นางเอกเขารู้จักอ่ะเขารู้แล้วตอนเนี้ย อ่าซันเองก็พอรู้พอดูรถเป็นพี่เบนซ์ก็เป็นช่างช่างที่พอดูพี่เบนซ์เป็นช่างเก่าเพราะว่าเขาแบบอยู่กับเรื่องรถมา เราก็เช็คเช็คเช็คที่มันดีมันมันก็โอ้มันเกินฝันแหละแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องยิ่งขยันอีก เพราะหนูเองก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นพอมีพอกินพอ พอ support ครอบครัวได้แต่ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ อนาคตเราคนอื่นเขาจะไม่มาพูดได้ว่า มาอย่างงู้นอย่างนี้กับนางเอกเพราะทุกวันนี้ผมก็ทำงานอย่างเต็มที่ทุกคนก็น่าจะเห็นนะ ผมไม่ได้มาอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่พูดไปก็เป็นอธิบาย แน่ๆ ไม่เราไม่พูดดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วคนผ่อนก็คือผม แต่เอาผมไปด่าช่วยผมผ่อนด้วยนะครับผม แต่ผมก็มีกำลังที่เอามาได้โดยที่ผมก็ไม่ได้เป็นคนไปเที่ยวเอาเงินไปใช้ปะปายก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีก้อนนี้มันจ่ายตรงนี้ได้มันเอาสิ่งที่เราชอบให้รางวัลตัวเองหน่อยเหมือนให้เราแบบเอ้ยของขวัญเราอะเราเห็นแล้วเอ้ยเราชอบเออชื่น แล้วก็เอาไว้เอาไว้รับนางเอกไปกินข้าวด้วยจบ แค่นั้น ลงท้ายให้คนเขาหมั่นไส้ไป <laughs> เวลาแบบ เวลาทำแบบ โน่นนี่โอ้ดูกลางดูเป็นนักเลงพอติ่มไอ้นี่แม่งเป็นตุ๊ดไอ้นี่แม่งเป็นเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยพออยู่นิ่งๆ ไอ้นี่แม่งดูเหมือนเด็กปัญญาอ่อนสุดท้ายแล้วคนไม่ได้ชอบอะไรในตัวผมเลย <laughs> โอ้ไม่เป็นตัวเจ้าของเลยแต่สุดท้ายแล้วผมก็เป็นผมอยู่ดีครับผม แล้วแต่ท่านเลย ถ้าหนูพูดจาไม่สุภาพนะครับหนูขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับ หนูก็เป็นอย่างนี้ครับหนูก็กวนตีนในสภาพแบบผมอะครับ เมื่อวานนางเอกเขาเต็มที่มากเลยนะเขาร้องเห็นว่าทุกคนเขาร้องแบบโอ้ร้องเยอะมากผมลงมาโอ้นางเอกวันนี้ฟิตมากเขาบอกว่า คำเดียวรู้ไหมเขาพูดว่าอะไร อยากทำให้อยากทำให้ ให้อาจารย์ อยากทำให้แกเพราะว่าเหมือนแบบ ทุกวันเนี้ยก็คือแกก็คือครูอ่ะ นี่ก็ถามว่าแล้วแกน่าจะเป็นครูหลายคนนะบอกโอ้หลายคนแกเป็นเป็นแบบเป็นคนเก่งอ่ะแล้วเราก็ต้องรู้จักเคารพครูจากผู้มีพระคุณเพราะแพรคิดว่า อะไรก็แล้วแต่จะด่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่คิดว่าสิ่งตรงเนี้ยมันจะเกื้อกูล ไม่เป็นไรหรอกคนเขาไม่ชอบเราทำอะไรเขาก็ไม่ชอบแล้วเราจะไปสนใจทำไมเราทำในสิ่งที่เราชอบดีกว่า เรารู้ว่าคุณคน ว่าคุณพ่อคุณแม่จะดีไม่ดีแต่เราเคารพ แกไปเถอะเพราะเขาก็คือผู้มีพระคุณ แล้วเราก็มาใช้ชีวิตของเราในปกติ เออดีใจกับลูกของเขานะที่เขามีแม่แบบแพรวพราวแสงทอง แต่ผมพูดจริงๆทำให้รู้ว่าอย่างน้อยอ่ะ สำคัญแล้วของมนุษย์ประเทศไทยเราอะ ครูที่สอนเราอะ ก็คือผู้มีพระคุณก็คือผู้ให้ เราเกิดมาเราจะอ่านคำว่าสวัสดีครับสวัสดีเขียนว่าสอเสือวอแหวนในอากาศดอเด็กดอเด็กแล้วก็ตัวแล้วก็สระอีเราจะรู้เลยไหมถ้าเราไม่มีคนมาสอนเราเพราะฉะนั้นเขาเคยเรียกว่าต้องมีครูต้องมีนักเรียน ต้องมีครูต้องมีนักเรียนอันนั้นคือคุณครู ครูบาอาจารย์ นี่นะครับผมเลยบอกว่า นางเอกรู้คุณครูรู้คุณครอบครัวผมเลยมองว่า โอ้โหแม่พระเหรอเนี่ย <laughs> ก็แซวเขาขำๆอะ มันไม่แปลกเลยที่ที่หลายๆคนเนี่ยอย่างน้อยมันมีทั้งลบและบวกอะแต่สิ่งที่มาหน้าเวทีรักคุณดูไลค์คุณสนับสนุนคุณในวันที่คุณอยู่ในแนวลบในวันที่คนมองคุณลบเขาก็ยังหนุนคุณผมคิดว่า เนี่ยความกตัญญูของคุณเนี่ยมันหนุนคุณอยู่ แล้วคุณคุณไม่ปี๊ดขึ้นสูง คุณไม่ลงต่ำแต่คุณคงมาตรฐานคำว่าแผ่วพราวไว้ นี่มันคือสุดยอดแล้ว ย้อนกลับไปช่วงมรสุมของชีวิตเขาดิ ฟื้นยากมากเลยนะ แต่เอาแพรวพราวไม่ได้ เอาแพรวพราวลงไม่ได้เพราะความดีเพราะความเป็นเขาให้ผมว่ามันถึงช่วยไม่ได้อวยนะแต่เมื่อวานยังนั่งคุยพี่เบนเลยว่าเออแบบ นึกถึงครูลิเกนะแบบ ซันก็จะนึกถึงยายอ่ะยายที่ซันยายเสียไปน้องของยายอีกทีหนึ่งอ่ะแกก็เหมือนครูซัน ยีจุกก็เหมือนครูเหมือนกัน ซันไม่ได้ไปเรียนกับใครอ่ะแต่ที่บ้านอ่ะ สอน ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว ทั้งปู่ทั้งย่าผมอะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลิเกนะ ไม่ใช่ลิเกแบบโดยแบบโดยพื้นฐานอะ แต่พ่อแบบไปเป็นลิเกความดื้อไง ตามเพื่อนแล้วก็ไปแบบเป็นลิเกอะไรเงี้ย นะครับแล้วเรื่องมาเม้นมาอะไรเงี้ย หลงตัวเองอะไรนู่นนี่ ผมไม่เคยคิดว่าตัวผมดังอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ใช้ชีวิตของผมตั้งแต่แรกอะ ถ้าคนอยู่กับผมมา ติดตามผมจะรู้ว่าชีวิตผมสบายๆมากเลย ผม ผมชิลมากเลยกับชีวิตผมนะ ผมไม่เคยปั้นแต่งผมไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คน พ่อผมเคยมีผมเคยผมเคยขึ้นผมเคยลง แล้วผมก็คงมาตรฐานผมเอาไว้ผมไม่ต้องการที่ว่าชีวิตผมต้องเลิศหรูชีวิตผมต้อง ไปประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดแค่ไหนผมไม่มีแต่ผมมองว่า อะไรก็ได้ที่ผมทำตอนนี้อยู่ผมอยากให้มันดีกว่าเก่า อยากให้มัน ผ่านในแต่ละวันไปได้ด้วยความเข้มแข็งของใจเราแล้วก็ ให้ดีกว่าอดีตที่เอาอดีตของตัวเองที่มันดื้อมันไม่ดีมาแก้ไข ให้พ่อแม่ สบาย ตอนนี้แกก็สบายขึ้นเยอะ ให้ยายสุขภาพแข็งแรงให้ปู่ให้ย่าผม อยู่ยัน ผมมีลูก อืม ให้ปู่ย่าผมแข็งแรงผมขอแค่นี้แหละ ไม่ต้องขอให้ผมร่ำรวยนู่นนี่สุดท้ายแล้วไอ้คำว่าร่ำรวยนู่นนี่ขอแค่มีกว่าเดิมดีกว่า ด้วยการที่ว่าน้ำพักน้ำแรงที่เราทำไปด้วยใจเราอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเราขยันขึ้นมันก็จะมีมากขึ้นผมว่า นั่นแหละ ให้ให้ครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ให้สุขภาพเขาไม่ป่วย ทุกๆครั้งที่ผมไหว้พระนะผมไม่เคยมานั่งขอขอให้ผมโด่งดังขอให้ผมทุกวันนี้ผมขอแค่พ่อแม่ขอ ปู่ย่าตายายสุขภาพแข็งแรงให้ผมมีงานมีเงินมาจุนเจือครอบครัวมีเงินเก็บ อะไรที่ไม่ดีผ่านพ้นไปได้ดี อืมอะไรเงี้ยคิดแค่นี้พอไม่เอาอะไรมากพี่ๆทุกคนครับบางคนอาจจะไม่มีแบบ ไม่อาจจะอาจจะอ่า ปัจจัยรู้สึกว่ามันมันไม่ได้เข้าเพราะต้องเก็บปัจจัยไว้ไม่เป็นไรนะพี่ๆแค่พี่ๆเข้ามาขนาดนี้ผมขอบคุณมากๆเลยครับแต่เวลาเขาแจกแจกบัตรอะไรเงี้ยพี่ๆก็ลองลองทักไปถามไถ่ว่าเขามีบัตรไหมนะครับ ผมเข้าใจทุกคนนะ take care ทุกคนนะครับ พรุ่งนี้ ชุดลิเกผมยังไม่เสร็จเลยอ่ะสีดำพอแม่กับยาย เย็บให้นางเอกไปสองตัว ชุดนางเอกนางคิดตั้นใหม่นะ ผมสั่งคิดตั้นมาให้นางเอก อยากให้เขาอยากแบบอยากให้แบบเขาใส่ไงเพราะว่าแบบแม่ก็จะรู้ร้านรู้อะไรเงี้ยเยอะให้ดูลูกสองคนที่มีความสุขขอบคุณครับโอ้อย่างเงี้ย happy น่ารักมากเราดีใจนะที่ทุกคนเข้ามาดูแล้วทุกคนมีความสุขอะ แต่รู้ว่าบางทีเขาเครียดคอมเมนต์ใช่ไหม บางทีมาหลังเวทีนะแม่นะโอ้เห็นคอมเมนต์เห็นคนว่าแล้วแม่โอ้ยให้แกก็ให้เลยร้องไห้เลย เอาไม่เป็นไรขอบคุณครับ ถ้าวันนี้คนเข้ากลุ่มเนี่ยในวอล์กในหนึ่งพัน นางเอกต้องไม่โพสต์นางเอกต้องโพสต์หรือว่าทำคลิปอะไรก็ได้ในเฟซส่วนตัวหนึ่งหนึ่งคลิปหรือว่าหนึ่งโพสต์ให้กับซัน
อืม
แต่ถ้าถึงสองพัน ซันก็จะไลฟ์อีกหนึ่งไลฟ์อยู่ในเนี่ยในใน vlog เนี่ย พานางเอกไปเดินตลาดหรือว่าเดินอะไรก็แล้วแต่
อ๋อจะเป็นวันไหนก็ได้
จะเป็นวันไหนก็ได้แต่ก็จะทำในในกลุ่ม vlog
ในกลุ่มนี้
ในกลุ่มนี้ใช่
อ่า
ให้อยู่กับเราเลยแต่ไลฟ์เป็นช่วงเหมือนกัน แต่ที่ถ้าถึงสามพัน ไม่ไม่ไม่ระบุว่าถึงสามพันวันไหนแต่สิ้นสุดพรุ่งนี้ถ้าถึงสามพันนางเอกต้องมีรางวัลให้ผม
ได้